สวัสดีครับพี่น้องครับสามารถวงนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวนะครับ วันเสาร์ที่ 11 เมษายนนะครับ 2563 นะครับ โอ้โหพรประภัสสร พรประภัสสรการช่างนะครับ โอ้260เทอร์โบ โอ้ พรประภัสสร การช่างนะครับ โอ้เสียจัดจ้านกิโลครับพี่น้อง โอ้วันนี้ลงงานนาปลังนะครับ โอ้ พรประภัสสรการช่าง260เทอร์โบ เดิน12โอ้ลั่นทุ่งทีเดียวเลยทีเดียว ลงนาปีครับไม่ใช่ขอไปนะครับลงนาปลังนะครับผม วันนี้มาเล่นข้าวยืน โอ้วันนี้มีหลายคันครับ ลั่นทุ่งครับพี่น้อง โอ้รถเกี่ยวนี้5-6 คันนะครับ 1 2 3 4 5 คันนะครับ6 คัน โอ้ จะเอาให้หมดทุ่งเลยครับวันเดียว โอ้สวยงาม มา วันนี้เล่นข้าวยืนนะครับ วันนี้เกี่ยวอยู่ที่บ้านหนองบัวเลน อุ้มก็2 ตัน 5 ไป โอ้เสียงจัดจ้าน เดี๋ยวตามมาดูใกล้ๆกัน โอ้ นานเลยครับ โอ้เดินลูกใหญ่เลย ถังเบอร์23ตัวเดินลูกใหญ่มากเลยเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ